MAX TV ค่ะวันนี้เราไปกันที่จังหวัดชัยภูมินะคะ ซึ่งจะมีการเลือกตั้งทั่วประเทศในวันที่ 28 มีนาคม 2564 ที่จะถึงนี้นะคะ โดยทางคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดชัยภูมิก็ได้มีการอบรมสำหรับผู้ที่จะปฏิบัติหน้าที่ในเรื่องของการเลือกตั้งค่ะ ที่ห้องประชุมโรงแรมเลิศนิมิตรอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะคะ คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดชัยภูมิ โดยมีนายประทีปศิลปะเทศ เป็นประธานในพิธีเปิด
ท่านที่สองท่านไพศาลศิลปวัฒนานันท์
เรือเอกไตรสนผาสุข ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดชัยภูมิกล่าวรายงาน
ท่านที่สามท่านสุริยนต์
มีคณะผู้ตรวจการเลือกตั้งจังหวัดชัยภูมิและเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับและร่วมพิธีนะคะ
พันตำรวจโทสุริยนต์ศรีบรร
ซึ่ง
ท่านที่สี่พันตำรวจเอกวันชัยยำเจียน
กิจกรรมนี้ได้มีเจ้าหน้าที่ผู้ที่ ปฏิบัติงานเลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีมาเข้าร่วมอบรมเทศบาลละ
ท่านที่ห้าท่าน
3 คน รวมทั้งสิ้น 108 คนนะคะ เพื่อที่จะไปเป็นวิทยากรจัดอบรมเจ้าหน้าที่กปน.
ที่เคารพ
และอสม.ที่จะปฏิบัติงานประจำหน่วยเลือกตั้งรวมทั้งสิ้น
สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดชัยภูมิ ขอขอบคุณท่าน ที่ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานเปิดการประชุมชี้แจง
6,276 คนต่อไปนะคะซึ่งการเลือกตั้งในครั้งนี้ทั้งหมดมี 13 อำเภอ
เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติ
36 เทศบาล
งานการเลือกตั้ง
มีผู้สมัครนายกทั้งสิ้น
สมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี
83 คน รับสมัคร 82 คนค่ะไม่รับ
ของจังหวัดชัยภูมิในครั้งนี้
1 คน ผู้สมัครนายก 1 คนมี 3 แห่งก็คือ
ด้วยคณะ
เทศบาลท่าทอง เทศบาลจตุรัส แล้วก็เทศบาลตำบลเทพสถิตนะคะ ผู้ที่มาสมัครเป็นสมาชิกสภาเทศบาลทั้งหมด 874 คน รับสมัคร 864 คน ไม่รับ 11 คนนะคะ โดยมีผู้สมัครเขตละ 6 คนเท่ากัน 1 แห่งก็คือ เทศบาลหนองบัวโคก อำเภอจตุรัสค่ะ มีหน่วยเลือกตั้งทั้งหมด 523 หน่วย ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งก่อนที่จะเพิ่มชื่อและถอนชื่อทั้งหมด 238,170 คน นอกจากนี้ยังมีการสาธิตวิธีการต่างๆในการเลือกตั้ง รวมถึงการจัดคูหาลงคะแนนอย่างถูกวิธีให้แก่ผู้ร่วมประชุมได้เข้าใจด้วยนะคะ เพื่อเป็นการสร้างความเข้มแข็ง แล้วก็เรื่องของการกระบวนการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นนะคะ โดยมีนายเสกสรรสิทธิวงศ์หัวหน้ากลุ่มงานจัดการเลือกตั้งและการมีส่วนร่วม เป็นวิทยากรให้การบรรยายให้ความรู้แก่ผู้เข้าอบรมในครั้งนี้ค่ะ
การเลือกตั้งครั้งนี้ขนาดของมันจะเป็นเพียง